สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับมาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคยคลิปนี้ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับในคลิปนี้จะมาคุยถึงควันหลงเกมอุ่นเครื่องของทีมชาติไทยในเกมที่พบกับทาจิกิสถานนะครับแล้วก็ผลสกอร์ออกมาจบด้วยผลเสมอ2-2นะครับทัพช้างศึกเรียกความมั่นใจในส่วนของเกมลุกได้เยอะพอสมควรแต่เกมรับก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับนะครับและเกมนี้ผมจะพูดว่าเขาเล่ามาว่าทีมชาติไทยเล่นได้ค่อนข้างโอเคเพราะอย่าลืมว่าเกมนี้ไม่มีการถ่ายทอดสดทั้งทางฝั่งทาจิกิสถานรวมถึงทางฝั่งทีมชาติไทยเป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดแต่เกมนัดอุ่นเครื่องนี้ก็ถือว่าสำคัญพอสมควรนะครับก็เป็นการอุ่นเครื่องแบบ A-Match เลยก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับเกมนี้น่าสนใจก่อนเกมเนี่ยเรียกได้ว่าสื่อหรือแฟนบอลชาวไทยแทบทุกคนเชื่อว่าเกมนี้อาจารย์นิชิโนะนะครับจะใส่แบบจัดเต็มเพราะเป็นการอุ่นเครื่องแบบ A-Match คิดคะแนน FIFA Ranking นะครับเราก็น่าจะได้เห็นนักเตะตัวหลักๆแต่อาจารย์นิชิโนะมาเหนือเมฆแล้วครับแล้วก็หักปากกาเซียนทุกสำนัก 11 ตัวจริงที่นิชิโนะส่งลงมาบอกเลยว่าทำเอาสเกลทีมอื่นๆที่มาดูเราเนี่ยถึงกับงงนะครับเพราะนิชิโนะให้โอกาสกับบรรดานักเตะหน้าใหม่เยอะมากๆในการลงสนามอุ่นเครื่องกับทาจิกิสถานนะครับ 11 ตัวจริงเกมอุ่นเครื่องกับทาจิเนี่ยมาในแผน 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหมกองหลัง 4 คนเนี่ยคู่เซนเตอร์นะครับเป็นพี่โยงพรรษาจับคู่กับปวีแบ็กซ้ายนี่เป็นสถาพรแดงสีนะแบ็กขวาทิสตองโดนะครับคู่กองกลางนะครับพิรดลฉ่ำรัศมีเป็นกัปตันทีมจับคู่กับศิวกรเตตระกูลตัวลุก3คนนะครับสันติภาพจันหง่อมยืนฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยเป็นจักรพันธ์แก้วพรมฝั่งซ้ายเป็นพานุพงษ์พลซานะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเรียกได้ว่าเป็นชุดที่โคตรเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับอาจารย์นิชิโนะจัดชุดนี้ลงอุ่นเครื่อง A-Match ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ขณะที่เกมนี้อย่างที่ทราบนะครับมันเป็นเกมอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการทีมชาติไทยก็จะต้องส่งรายชื่อได้ทั้งหมด 23 คนแล้วเปลี่ยนตัวได้ 6 คนนะครับตัวสำรองในเกมนี้ก็จะมีประตู 3 คนคือสมพรยศวรวุฒิศรีสุภาแล้วก็สลานนท์อนุอินทร์นะครับนอกจากนี้ก็จะมีนักเตะในตำแหน่งอื่นๆอย่างนิติพงษ์เสรานนท์จตุรพัฒน์สัตย์ธรรมฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์วรวุฒินามเวชปฐมพลเจริญรัตนพิรมแล้วก็มีสุมัญญาปุริสายนะครับบดินทร์ผาลาสุภัยชัยใจเด็ดแล้วก็น้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับเกมนี้ตอนแรกหลายคนคาดว่าน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแต่นิชิโนะยังไม่ได้ส่งน้องกันลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเกมในครึ่งแรกเนี่ยทั้ง2ทีมเขาเล่ามานะครับว่ามีโอกาสจบสกอร์เท่ากัน โดยปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตูทีมชาติไทยต้องออกแรงเซฟถึง 3 ครั้งขณะที่ทัพช้างศึกมีโอกาสขึ้นนำเหมือนกันนะครับจากการยิงของศุภณัฏฐ์เหมือนตาจักรพันธ์แก้วพรหมแล้วก็ศิวกรเตตระกูลแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของทาจิกิสถานนะ ครึ่งแรกเนี่ยจบด้วยผลสกอร์0-0จากนั้นครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยเนี่ยเปลี่ยนนักเตะรวดเดียว4คนนะครับส่งจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมลงมาสุมัญญาปุริสายนิติพงษ์เสลานนท์แล้วก็น้องกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรลงเล่นเป็นทางการนะครับในช่วงครึ่งหลัง ก็ลงมาแทนที่ของสถาพรแดงศรีจักรพันธ์แก้วพรหมทิสตองโดนแล้วก็สันติภาพจันหง่อมนะเกมเนี่ยแข่งขันจนมาถึงนาทีที่54นะครับเป็นทีมชาติไทยขึ้นนำก่อน 1-0 จากจังหวะที่ศุภณัฏฐ์เหมือนตายิงด้วยซ้ายบอลเลียดเสียบเสาไกลอย่างสวยงามเลยนะครับทำให้ทีมชาติไทยนำ 1-0 จากนั้นเนี่ยนาที 61 นะครับทีมชาติไทยเรานำเป็น2-0นะครับจากจังหวะที่สุมัญญาปุริสายเนี่ยพาบอลไปสู่เส้นก่อนเปิดให้ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเอาบอลลงก่อนจิ้มเข้าไปง่ายๆนะครับเป็นประตูที่2ของศุภณัฏฐ์ในเกมนี้ให้ช้างศึกนำขาด 2-0 ก็ถือว่าเป็นงานสบายแล้วนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับทีมชาติไทยเหมือนจะผ่อนลงไปทาจิเนี่ยได้ประตูไล่มา 2-1 ในนาทีที่ 65 หลังจากนั้นเนี่ยทีมชาติไทยต้องเหลือ 10 คนนะครับเมื่อปวีตันทเทมีโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามนะครับและ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นทาจิที่ครองบอลได้เยอะกว่าแล้วก็มาตามตีเสมอในนาทีที่ 90 นะครับ2-2 จากจังหวะยิงไกลนะจบเกมทีมชาติไทยนะครับก็เสมอทีมชาติทาจิกิสถานไปด้วยสกอร์2-2 ถือว่าสกอร์นี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากถือว่าเป็นการเรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในเกมรุกนะครับศุภณัฏฐ์เกมนี้ซัดไป2ประตูไม่ธรรมดาแต่เกมรับเรื่องของสมาธิต้องปรับพอสมควรแต่เกมนี้เขาบอกว่านักเตะทุกคนน่ะทำอย่างเต็มที่พร้อมแย่งตัวจริง อ่ะมีเสียงสัมภาษณ์ของศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่เกมนี้เหมา2มาฝากกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะหนักมากๆเลยครับเพราะว่าเขาก็ตัวใหญ่แล้วก็เล่นได้แข็งแรงมากแต่ก็พวกเราก็ทำได้ดีมากๆครับแม้ว่าสุดท้ายตอนช่วงหลังๆเราจะโดนใบแดงเหลือ10คนเงี้ยแต่เราก็ช่วยกันสามารถเสมอได้ครับ
ครับ ก่อนเริ่มเกมนี้โค้ชนิชิโนะได้บอกอะไรไว้บ้างครับ
ก็บอกว่าให้เล่นให้สนุกครับแล้วก็ทำแบบที่ตัวเองเล่นในสโมสรให้ได้ครับทำแบบปกติเงี้ย
ครับพูดถึง2ประตูที่ทำได้ในวันนี้หน่อยครับ
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ทำให้ผมยิงได้2ลูกครับ
ครับส่วนตัวได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้บ้างกับทัวร์นาเมนต์ อีก3นัดที่เหลือเนี่ยครับ
ครับก็อยากเป็น 23 คนที่ได้เล่นครับในทุกๆนัดเลยแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับทุกๆคนด้วยครับ
ครับฝากถึงแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับที่ส่งใจเชียร์มาถึง UAE ครับ
ครับก็ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยนะครับพวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
สำหรับเกมอุ่นเครื่องเกมนี้ผมก็คาดว่าสกอร์น่าจะจบมาแบบนี้แหละเพราะว่าตั้งแต่จัด 11 ตัวจริงลงสนามแล้วเนี่ยนิชิโนะก็ให้โอกาสนักเตะที่ไม่ใช่ตัวหลักลงเล่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันก็ต้องมีในเรื่องของการปรับจูนแต่นักเตะทุกคนเนี่ยเขาเล่ามานะครับว่าสู้อย่างเต็มที่แล้วก็เล่นกันค่อนข้างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยประสานงานกันแบบลงตัวมากๆนะครับส่วนที่ถามมาว่าแล้วตัวหลักอ่ะทำไมนิชิโนะถึงไม่ส่งในเกมนี้ผมคิดว่าบรรดานักเตะตัวหลักที่นิชิโนะจะใช้นัดเจออินโดนีเซียเนี่ยเขาคงได้ลงในเกมอุ่นเครื่องกับโอมานไปแล้วรวมไปถึงนะครับอย่างที่ทราบว่าเกมอุ่นเครื่องแมตช์เนี้ยมันคือ A แมตช์มันได้รับการจับตามองคู่แข่งในสายเราเนี่ยอาจจะสเกลได้นิชิโนะเขาค่อนข้างรอบคอบนะครับเลยจัดนักเตะชุดที่อาจจะไม่ใช่ตัวหลักลงเล่นเรียกได้ว่ามาเหนือเมฆมากๆซึ่งผมก็ว่าเป็นแท็กติกที่ค่อนข้างโอเคนะครับคือนิชิโนะเนี่ยเขาเก็บอาวุธเด็ดไว้รอปลดปล่อยทีเดียวเลยในคัดบอลโลก3เกมที่เหลือรวมไปถึงบรรดานักเตะตัวหลักๆเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ลงอีกทีคือนัดที่อุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานนะครับซึ่งเกมอุ่นเครื่องเกมนี้จะไม่เป็นทางการเพราะฉะนั้นน่าจะได้เห็นแท็กติกของนิชิโนะพอสมควรในเกมอุ่นเครื่องกับอุซเบย์นะครับแต่ที่สำคัญนะครับการที่อาจารย์นิชิโนะจัดนักเตะชุดนี้ลงอุ่นเครื่องในเกม A-Match ซึ่งเป็นเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยอาจารย์นิชิโนะ โคตรได้ใจนักเตะชุดนี้เลยนะครับว่านิชิโนะเนี่ยไม่ได้เรียกพวกเขามาประกอบทีมแต่ให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่นะครับทั้งพวกสถาพรแดงสีแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับซึ่งรายงานจากแคมป์ทีมชาติบอกว่าทุกคนในทีมเนี่ยใส่อย่างเต็มที่สุดๆเพราะว่าเกมอุ่นเครื่องนัดเจอทาจิเนี่ยถ้าใครทำได้ดีครับมีสิทธิ์จะได้ก้าวไปเป็นชุดตัวหลักที่จะลงคัดบอลโลกซึ่งมันทำให้การแข่งขันภายในทีมชาติไทยในตอนนี้ สูงมากๆนะครับเป็นเรื่องดีจริงๆทีมที่ดีต้องมีการแข่งขันที่สูงแบบนี้นะครับต้องยอมรับว่าอาจารย์นิชิโนะเขาคือโค้ชระดับท็อปเอเชียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองการไกลมากกว่าพวกเราอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาคงมองประโยชน์ของเกมอุ่นเครื่องนัดนี้เป็นมากกว่าที่ต้องการผลการชนะรวมถึงเก็บคะแนน FIFA Ranking แต่ให้ทุกคนได้ลงไปสู้ได้ลงไปสัมผัสเกมนะครับอีกทั้งการจัดแบบนี้สิ่งแรกครับคู่แข่งทีมชาติไทยแทบจะไม่สามารถสเกาทีมชาติไทยได้ซึ่งมันจะส่งผลต่อการแข่งขันจริงๆนะเชื่อว่านิชิโนะคงมองเรื่องนี้เป็นจุดสำคัญนะครับแล้วเขาก็อย่างที่บอกครับเขาไม่ได้มองถึงผลการแข่งขันเหมือนที่เรามองเขาไม่ได้ซีเรียสว่าทีมจะต้องชนะอะไรขนาดนั้นนะครับเขาคงมองว่านักเตะคนไหนจะช่วยทีมได้มากที่สุดเรียกได้ว่าแจ๋วจริงๆนะส่วนธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรลงไปก็ถือว่าเขาเล่ามานะยังต้องใช้เวลาปรับตัวพอสมควรแต่ที่แน่การที่ธนวัฒน์ลงเล่นในเกมระดับ A-Match อย่างเป็นทางการเนี่ยโอ้โหก็ทำให้มีทิศทางที่ดีว่าเราจะได้เห็นธนวัฒน์ลงเล่นในคัดบอลโลก3เกมที่เหลือนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมพูดตามตรงนะครับจากเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผมไม่เคยเดา 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะถูกเลยนะครับยอมแล้วว่าเขามีหลายแท็กติกมากๆและก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรบ้างนะครับแต่ผมก็เชื่อลึกๆนะครับว่านิชิโนะเนี่ยเขามี squad ผู้เล่นในใจแล้วประมาณ 12-13 คนก็คนที่ไม่มีชื่อในเกมนี้นะครับอย่างพวกพิธิวัฒน์สารัตน์สัสลักษณ์นฤบดินทร์สุประโชคเอกนิตเจริญศักดิ์อะไรประมาณนี้นะครับส่วนตอนนี้ก็หาคนที่สามารถเข้ามาเติมศักยภาพให้ทีมได้เพราะอย่าลืมว่านิชิโนะเนี่ยโอ้โหเขาให้โอกาสนักเตะมาที่ UAE ถึง 40 คนด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใช้ประสบการณ์และการทำงานที่เก่ามากๆนะครับในการที่จะคุมนักเตะ 40 คนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่จะเรียกศักยภาพของนักเตะทุกคนออกมาได้หมดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชมนิชิโนะนะครับคือเขาทำให้นักเตะทุกคนในทีมชุดนี้รู้สึกว่าตัวเองมีโอกาสและมีคุณค่ามากๆกับการมาช่วยทีมชาติไทยในหนนี้ครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่านักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ศรัทธาในตัวของอาจารย์นิชิโนะมากจริงๆเรียกได้ว่าผมโคตรตื่นเต้นและอยากจะดูทีมชาติไทยนะครับในคัดบอลโลก3เกมที่เหลือแล้วและอยากจะรู้ว่านิชิโนะจะโชว์อะไรให้พวกเราเห็นอีกนะครับหลังจากนี้ก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการเตรียมทีมนิชิโนะน่าจะเน้นแท็กติกแบบเข้มข้นสุดๆผลแพ้ชนะอุ่นเครื่องผมย้ำอีกครั้งว่าอย่าไปซีเรียสกับผลงานต้องรอดูผลงานจริงๆเนี่ยอันนั้นคือบทพิสูจน์ของจริงนะครับส่วน 11 ตัวจริงนะเจออินโดนีเซียเนี่ยผมเชื่อว่าผมพอที่จะเห็นคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองเดาในคลิปถัดไปดูซิว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่าซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้มากแล้วครับและผมก็โคตรชอบอะไรแบบนี้จริงๆนะจากนี้ทีมชาติไทยนะครับจะมีการอุ่นเครื่องอีก1แมตช์กับอุซเบย์โดยเกมดังกล่าวเนี่ยจะทำการแข่งขันแบบ training match ใช้เวลา 90 นาทีแบ่งเป็น quarter ละ 30 นาทีจำนวน 3 quarter แล้วก็ทั้ง 2 ทีมนะครับสามารถเปลี่ยนตัวนักเตะได้แบบไม่จำกัดและจะไม่เปิดให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนามเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์คัดบอลโลกนะครับย้ำอีกครั้ง 3 มิถุนายนไทยเจออินโดนีเซียนะครับเวลา 5:45 บ้านเราแล้วก็ 7 มิถุนายนไทยเจอ UAE เวลา 5:45 บ้านเราแล้วก็ 15 มิถุนายนไทยเจอมาเลเซียนะครับเวลา 5:45 เหมือนกันนะครับก็ส่งกำลังใจช่วยทัพช้างศึกชุดนี้ให้ผลงานดีให้ได้นะครับตื่นเต้นขนาดเกมอุ่นเครื่องเนี่ยผมยังแบบติดตามอย่างใกล้ชิดถึงแม้เราจะไม่ดูเนี่ยก็พยายามสอบถาม มานะครับก็ปรากฏว่าได้ข้อมูลประมาณนี้ก็ถือว่าทีมชาติไทยเล่นกันดีโดยเฉพาะเกมรุกแต่เกมรับยังต้องปรับในเรื่องของสมาธิต่างๆแล้วก็มันยังมีจุดที่ต้องแก้ไขนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังพอมีเวลาอีกพอสมควรนะก็เป็นประมาณนี้นะครับแฟน channel ต้องซุยคิดเห็นยังไงกับเกมอุ่นเครื่องที่ทีมชาติไทยเสมอทาจิกิสถานด้วยสกอร์2-2 ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยและที่สำคัญนะครับอย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 50,000 sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ